สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนมาอยู่เฮือนนางหล้าเด้อพี่น้องเด้อ สิถ่ายจุดนอกๆ ให้เบิ่งเนาะ นี่เฮือนข้างๆ ใกล้บ้าน บ้านแม่หมอนก็ลงมาพุ้นแล้วก็ใหญ่เติบอยู่ดอก นี่เลยบ้านผัวนางหล้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่ง เหลื่อมเด้อพี่น้องเด้อ ตะเว็น แดด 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 แม่หมอนสิมากินข้าวกับนางหล้ามื้อนี้ ถ่ายบรรยากาศข้างๆ เฮือนข้างๆ เนาะ ให้เบิ่ง อันนี้คือเฮือนนางหล้าเด้อ เฮือนผัวนางหล้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ่าย สิมากินข้าวกับลูกอีกมื้อนี้ กินอยู่เฮือนกะบ่มีสีสัน กินแต่กับคิง บ่ได้เว้าหยังกันพี่น้อง ถ้ามากินกับลูกคะแน กินกับนางหล้าคะแน ยังได้ลมได้หยังกัน ไปเข้าไปเบิ่งทางในเฮือนนางหล้าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ สบายดี เฮ็ดหยังเนาะ สองอ้ายน้องนี่
สบายดีพี่น้อง แปลงรถด้วยพี่น้องนะ
แต่เพิ่นแปลงรถ รถเพิ่นเพพี่น้อง เพิ่นแปลงรถ
นอนนี่เก็บมันได้เองบ่นี่
หมอแปลงซอย
เออ แล้วปกติมัน
หมอแปลงมันซอย รถเพิ่นเพแหละ รถเพิ่นก็ได้ พอดีห้างพี่น้อง แปลงแล้วแปลงอีก
ยังบ่มีเงิน
เฮ็ดหยังล่ะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เลือกเหล็กอยู่พี่น้องเอ้ย เหยื่อลายพี่น้อง
เลือกเหล็กกันเลยพี่น้อง
ลายชอบ
อันนี้เหล็กเพิ่น นี่เหล็กเพิ่นนี่ นี่มีแต่สอบเหล็กอันนี้ นี่สอบเหล็กเพิ่นเลือกแล้ว เพิ่นสิใส่ เพิ่นก็สิหยิบเมี้ยน อันนี้เลย สอง สี่ หก สอบ เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ฮอด 10 แล้วบ่นี่ อันนี้ทางในเพิ่นก็
เลือกตัวนั้นเขาหยิบแล้ว หยิบแล้วสามสอบ สี่สอบ
โอเค เพิ่นเลือก เอ้ย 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 เลือกแล้วก็เพิ่นก็หยิบไปแบบซี้แหละพี่น้อง เพิ่นเลือกเหล็กอยู่เฮือน ก็มาให้อยู่ในเฮือนนี่ก็นั่งเลือกอยู่เฮือน ถ่ายให้เบิ่งเนาะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งเฒ่าคิงเพิ่น เพิ่นจัดสิแต่งข้าวกินเลยเด้พี่น้องเอ้ย ก็สบายดีพี่น้องแน่คิงเอ้ย คือมืดแท้เนาะอยู่นี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
อยากมืดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮือนครัว เฮือนครัวนางหล้า เฮ็ดหยังนี่ลูก แกะหยังแน่นี่
ก็กินนะพี่น้อง
เออ แม่ซื้ออัน มีเขียบหมูพี่น้อง แม่ซื้อเขียบหมู แล้วก็ไข่ลูก แล้วก็ไส้กรอก อันนี้ก็
ซื้อมาหลาย
หย่อ อันเอิ้นอันเมี่ยงทอดนะพี่น้อง เมี่ยงทอดนะแม่หมอนซื้อไปตลาดมื้อเช้านี่ มาสู่ลูกกิน อันนี้ก็หมากถั่วดิน ใส่ดูแล้วหมากถั่วดินนี่ใส่นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ใส่เลยถั่วดินใส่ มาโอเคพี่น้องมากินด้วยกัน
สบายดี
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้อง
กินข้าวตอนเที่ยงกันนะจ้าไปสกูลทุกคนเด้อกินกันเที่ยงเด้อ FC และ YouTube เด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวตอนเที่ยงนำกันพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวตอนเที่ยงมื้อนี้ก็แม่หมอนมากินข้าว
อืม
กับลูกอีก
เป็นหลายคน
กิน หลายคนจังแซ่บอยู่เฮือนกะกินแต่กับคิงบ่คุยหยังกันพี่น้องเอ้ย ม่วนบ่ซื่นแม่หมอนซื้ออันเมี่ยงทอดนะพี่น้อง กิน มากินนำกันเด้อ FC ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ FC ใหม่ FC เก่า ไปกินข้าวเที่ยงนำแม่หมอนเด้อน้องคิงล่างหลาสแต็ก มื้อนี้สแต็กบ่ได้ไปเรียกรถเพ
แปลงรถนะพี่น้อง
อย่าให้พี่น้องเห็นแล้วบัดนี้ค่ะมันตามหาตลอด
รถเพแล้วก็เลยบ่ได้เข้าดงมื้อนี้ เลยมากินข้าวนำกัน มาเด้อเด็กเอ้ยแม็กกี้ซาลี่
อืม
คิมมาเด้อ ไอ้เป้ามาเด้อข้าวนำน้องเด้อตอนเที่ยง นี่อยากเราสิพันเมี่ยงนี่แหละ เจ็บแอวปวดแอวอยู่นี่ก็ได้โอ้ยเมื่อยน้ำแอวทุกน้ำแอวเนี่ยพี่น้องเอ้ย แม่หมอนก็ได้ นั่งก็โอ้ยนอนก็โอ้ย เฒ่าแก่แล้วเป็นไปเลยเนาะพี่น้องพยาธิเข้าโต เฮ็ดได้ได
มันยังบ่เผ็ดกักนะแม่เนาะมันกินต้องกินเผ็ดๆแน่
แล้วเฮ็ดอันนี้ค่อยสิเฮ็ดเผ็ดน้ำจิ้มมันนี่
อืม หนัก
บ่เผ็ด ผู้บางคนมันบ่มักเผ็ดบ่เผ็ดอันคันข่อยเฮ็ดก็ให้มีหมกเผ็ดแหน่อยู่ นี่บ่มีหมกเผ็ดจังดีเด้นี่
มีอยู่หน่อยหนึ่ง
เกี๊ยวหวานล้วนๆคือว่า มีอยู่บ่
มีอยู่นะมันบ่เผ็ดยังว่าอยู่
10,000 4 อัน
เมี่ยงนี่
แถมข้าวปุ้นพร้อม ปุ้นข้าวแถม ผัก ก็กินอยู่ 10,000 กีบ 30 กว่าบาทพี่น้อง ก็กินดิ
เรื่องเขานะ
ได้
เขานะ
เฮ้ย
กินข้าวแก๊กเก๊กมา ข้าวน้ำแม่เด้อมาเด้อ
โอ้ย อย่าให้อย่าให้
หมูแป๊กมาแปลงรถพี่น้อง ลูกอันไหนถ้าปูดเขาจะว่าโตนะ
ท้องปูดท้องปูด
แม่นบ่ เออ ผู้หลาบ่ตัวว่าเป็นผู้หลา
ผู้ละ
เออ
หลาไส้บ่ เป็นหลายิง
ไปแล้วผู้ละมา
เมียยังอยู่นั่นบ่
อยู่เพื่อนเลย
อืม
เอาลูกวะ
มันบ่อยากเอากล้อง แต่ว่าเมียจะเปิดเบิ่งเปิดไว้เอา
เป็นหยังกับกล้องไปเขา เป็นหยังโอ้ยพวกมึงมาเข้ากล้องไปเห็นหยังอยู่ไรเนี่ย เมื่อไดล่ะ นี่บ้างกับกล้อง เป็นเขากล้องมันดีอะ มาเขากล้องมันบ่ดี เขาให้อยากเขากล้องนะคนทั่วประเทศเห็นเนาะ
เดือนหนึ่ง50,000แน่นอนพวกขับส่งโรงเรียน
เร็วกว่าแม่
ไปว่าเดือน50,000เดือน150,000
แพงเลยแม่แม่
เดือน50,000มันก็สบายติ เดือน150,000ได้ปีนี่นะพี่กายเดือนละแสน ปีละ150,000สิแล้วเลิกแล้วก็ให้เขาไปเอาน่ะ
เดือนหาสิพันก็เสียแต่น้ำมันรถเท่านั้น
อืม
ยังเขาเก็บตั้งแต่ เดือนหนึ่ง50,000นี่ก็ส่งไม่ไกลนะ
มันคืองานกล่องไร มันกล่องไปราคาหนึ่ง
งานกล้องเนี่ยเสียเองเหรอวะ พี่นะ พอ เริ่มมั่งก็เริ่ม รถบริษัทมันบอกเสียหาย
เติมน้ำมันก็เติมในบริษัท
อ่า
งานกล่อง
ยังแก่คนงานบริษัทยังจะเอา อะไร
เสียพนักงาน
จะเอาไปส่งสายเลยเติมหน่อยเติมหลายกันอยู่นั่นแหละ
บริเสียเขาก็ หักเงินเดือน
ทางไกลก็เติมไม่หลาย
เงินประกันภัยเขาก็หักเอาแน่ หักเงินเดือนเจ้าหั่นล่ะ หักอยู่ดี
นึงจะบ่หักมาแม่
หักเบิดถึงจะเขาเอาแต่เขาหักเงินเดือนเจ้า ของงานกล่องน่ะ
ขนาด ยินว่ารปภดิ ยังมาหักค่าประกันภัยแต่ละเดือนกัน
พยายามไปใกล้นี่ว่าหาเลย7-8 แสนหนึ่ง นะ
หักน้ำมันรถหักค่านั่นค่านี่
เขานะว่าให้พี่ว่า40 โลมันก็บ่ได้แม่นนะ
การเอาบ่ได้เอาเมียนหักค่ายืดค่ายาไปว่าหักยากินจ้ะ หักทั้งมีแต่แนวหักนะ
เนาะ
หักเบิด
ชุดกันเปื้อนค่ะนะมันฮะ
เขาเบิกยังให้เจ้าจ่ายยังให้เจ้าเขาหักเป็นเงินหมด
ได้ออกมามันแต่มาซับบัตรบ่เบิดโมงอีก โอ้บ่เบิดโมงก็บ่อื่นแล้วบัตรนะ เวลากูกิน
ตลาดแต่กระทือถึงตลาด มัด500 กีบ ยังบ่มีผู้ซื้อ
เนี่ยแล้วเจ้าใจบุญซื้อเจ้า
เราจ้ะ เอาเถอะแน่เอาเถอะแน่
ปกติก็ชื่อ ยังก็ชื่อเห็นเอาใช้ให้ละ
ผักมันถือยามนี่อึดแต่ผัก เสือก็เอาเมื่อคือเก่าเนื้อข้างก็ได้มีผู้ซื้อมันหลาย
ยามแรงนี่
ปลูกผักนี่อยากได้ราคาปลูกยามฝน เห็ดคุดคู่สูงๆปลูก
มาแนวมุงเนี่ยนะ
ปลูก
เหมือนเปื่อย
อยากได้เงินละปลูกผักยามฝนนั่น
บ่บัวนี่เนาะเป็นราคา
เออผักบัวนี่ผักหอมรวมนี่ ผักหอมรวมก็โล30,000
บัว จะบ่ปลูกบ่มีน้ำมุงเปื่อยเบิด ต้องมันมีราคามุง ยามแล้งนี่ว่าปลูกเนี่ย แต่ผลธรรมชาติก็ จะมีกินแล้ว แต่เดียวเนี่ยน้ำมันยังนะ
โอ้มันเป็นปวดแอวแห้งแล้ว
เราจะกินยา
กินยาก็บ่เห็นเซาหยังบ่ซื่อเด้อ
ก็กินได้แต่ทุเลาแล้วเราก็คือกันนั่นแหล้ว
โอ้ยเจ็บแอวแห้งอยู่เลย ยาได้คนมาแพงเห็นมันดีอีกนะยา เจ็บซื่อๆเบาแต่น้อยเดียวเบาสองสามมื้อมันนี่เจ็บอีกแล้ว เป็นนาทีกิน เบิ่งเด้อ
ก็เจ็ด
สิบมันฮอด12 13แล้วจักเลย
เหรอ
ถึงปานนั้นแหละคราวเดียวแหละ
อยู่เฮือน อยู่เฮือน ฮะ
อ่ะคลินิกคิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยก็ไลค์แชร์ช่อง น้องนาคิงมาพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เพื่อนใคร
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบา
บาย
ย